วันนี้เราจะมาเล่นท่อสูบน้ำนะคะ พอดีช่างเก่งไม่อยู่เห็นมันวางอยู่ตรงนั้น เราจะต้องมาต่อกันก่อน
อืม
สายไหนวะ
รักมาเล่นรักมาเล่น
เอาสายไหนก่อน
<laughs> เองลองดิ มันน่าจะนี่ก่อน ใช่ บ้า
ไหนแล้วที่ต่อ
ต้องทางนี้ทางนี้ก่อนไง
อ๋อ สายดำก็ดำ
ใช่ แล้วก็อันนี้กับด้านนี้
แล้วเนี้ยต่อไหน
นี่เหรอ อันนี้ใช่เลย
อืม มัวๆไป
อืม
สายเหลือง
สายเหลือง
เออ
ได้ไหม
ได้เชื่อดิ
แล้วก็ตอบ อีกด้านนะ
โอ้ย
มาแล้ว ลองก่อนลองก่อน
ฉีดแรงๆเลย ยังไม่สุดเลยเนี่ยเดี๋ยวตีไปตรงนู้น
ไป
ยกไป
นะ เละด้วยวะ
เออ เอาให้ลงแล้วนะ
นี่ไง
เอาเบาๆก่อนนะ
เออ
มันจะออกตรงไหนวะ
ลองดิ
น้ำมันจะออกตรงนี้ อ๋อ
ตัดหน่อย
แรงนะเนี่ย น้ำหมดแล้ว ลองเปิดเลยนะ
ไปเร่งอีก เฮ้ยสายสายสาย
โอ้ ยังไม่สุดเลยแรงมาก
อุ้ยเราไปแล้ว
ยังไม่สุดเลย ดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวขยับนะขยับนะ
เติมน้ำ
อืม
จะไปเปิดน้ำกันเถอะ
ท่วมหมดแล้วนะข้างหน้า
แรงที่สุด
<laughs> ฮะ เราจับก่อนนะ
เติมน้ำเยอะๆก่อน ถ้าเปิดสุดนี่มันจะแรงขนาดไหนวะ
ต้องลองต้องลอง เอ็งดูมาเซาะตะลิ่งข้างๆยาล้าขึ้นเลย
<laughs> ถอนหญ้าได้เลยนะ
อ๋อ
จะพังไหมเนี่ย
แรงแรงมากอะ แห้งแล้วน้ำอะ
โคตรแรง นี่เดี๋ยวจะรอน้ำเต็มก่อนนะคะเดี๋ยวจะลองเร่งแบบให้สุดเลย ให้พุ่งไปนู่นเลย นี่น้ำก็เต็มแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองเปิดแบบ สุดนี่เลย
เปิดแรงๆ
จับดีๆนะ
อืม เอาละ
เฮ้ยยังไม่สุดเลย
ไม่ต้องไปทางนู้นด้วยปะ
ต้องสุดอยู่ไหม
แรงเกิน
จับดีๆ จะเปิดสุดจริงๆแหละ ตะกล้องถอยถอย
อืม คุยแรงมากอะ น้ำมันล้นฝั่งนี้เทแล้ว
เต็มเขื่อนแล้วค่ะเต็มเขื่อนแล้ว
มันล้นอันนี้แล้ว
ดูสุด
คันนอนแล้วท่วมคันนอนแล้ว
โอ้ สุดแล้วแต่เฮ้ยน้ำทำไมน้ำฝั่งนั้นไม่ลดอะ
เปิดอยู่ด้วยเปล่า
แทบไม่ลดเลยอะลองเปิด
อืม ฝั่งนี้ท่วมจะถึงคันนอนแล้วอะ
ดูดิดูดิ
อืมฝั่งนี้น้ำไม่ทันแล้ว
เต็มแล้วเขื่อนเต็มแล้วนะคะตอนนี้ ผู้คนก็จะไม่ลำบากอีกต่อไปมีน้ำทำนาแต่ร้อนมากเลยเนี่ย
แรงมาก
จับดูดิ
อืม โอ้ย
ร้อนจี่เลยอะ
แบบ
ตอนนี้ก็พังไปที่เรียบร้อย
ตรงนี้แห้งนะแต่ตรงนู้นท่วม
ท่วมตอนนี้น้ำได้ท่วมบ้านเมือง ผู้ลี้ภัยได้หนีออกไปข้างๆหมดแล้ว
<laughs>
รวมถึงพี่ตาลด้วย ดูหญ้าดูพวกหมดเลยอะ หญ้าเป็นเชื้อราเปล่าวะ
อืม
แรงมากเลย
เจ๊จะว่าไหมต้องมาดูกันอีกที <laughs>
ฮะ ไม่ได้กลับก่อน
<laughs>
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งจับดิ
โอเค เฮ้ยสาย เอาสายขึ้นหน่อย เพราะเป็นร่องเลยอะ แห้งแล้ว
เรียบร้อย
พังเรียบร้อย
พังเรียบร้อย ตอนนี้แบตร้อนมากเลยอะ เก็บดีกว่า จะได้ทำลายหลักฐานได้ ถอดไง มันก็บอกว่าฝนตกฝนตกแรงมากปิดน้ำ วันนี้ก็พอแล้วนะคะนี่เราเติมน้ำให้ประชาชนเรียบร้อยแล้วดู ท่วมแล้วเรียบร้อยไม่รู้ช่างเก่งจะด่าหรือเจ๊จะด่ากันแน่
เราต้องรีบเก็บก่อนนะ
ต้องรีบทำลายหลักฐานเอาไปทิ้งก่อน เครื่อง
<laughs> เอาเครื่องไป